สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าจะพาเพื่อนๆเข้าสวนในตอนเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 7 มีนาเด้อค่ะเพื่อนๆ 7 มีนาแล้วค่ะ ใกล้จะถึง 2 เดือนแล้วนะคะ มื้อนี้ป้าเข้าสวนตอนเช้า เห็นแมงงอนพอดี จับอยู่ยอดพุทราของเฮานะคะเพื่อนๆ แมลงปอจ้า ป้าจะมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่งในมื้อนี้บรรยากาศตอนเช้า เบิ่งขนาดของต้นพุทราแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะมื้อวานนี้ป้ามันค่ำเนาะค่ะเพื่อนๆ ป้าก็เลยถ่ายบ่ทันว่าป้าใส่ปริมาณจั่งใดเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นพุทราของเฮา เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ อีกประมาณ 3-4 มื้อนะคะเพื่อนๆ ก็จะครบ 2 เดือนแล้วค่ะ ต้นก็ใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆสวน เพื่อนๆก็คงจะเห็นเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้ติดตามป้าเบิ่งมานำกันเนาะค่ะ เพื่อนๆจะเห็นความเจริญเติบโตของต้นพุทราไปแต่ละมื้อแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งการที่วิธีที่ป้าใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าขุดหลุมไว้แล้ว แต่เมื่อคืนนี้มันค่ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ป้าว่ามันแดด ป้าก็เลยยังบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง เพราะตะเว็นตกกะค่ำเลยค่ะ ถ่ายบ่ทันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เบิ่งไปนำกันเลย ประมาณ ป้าใส่ประมาณ 4 กำมือแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้าใส่ประมาณ 4 กำมือ แต่ที่ป้าบอกว่าป้าใส่ 4 กำมือนั่น ป้าหมายถึงป้าใส่ตอนระยะใกล้จะถึงเดือนนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงเดือน ถ้าป้าตอนที่ป้าใส่ใกล้จะถึงเดือนนั้น ยอดพุทรายังบ่ทันหลายเด้อค่ะเพื่อนๆ จะบ่หลายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเฮาใส่รอบสอง จะบ่ได้ใส่ 4 กำนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นตามความเหมาะสมนะคะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้ป้าจะใส่ 4 ก่อนนะคะ เพราะมันเป็นปุ๋ย ถือว่าเป็นปุ๋ยรอบแรกอยู่ค่ะ อีกบ่หลายมื้อป้าก็จะมาใส่กับอีกรอบที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณวันที่ 15 ถึง 20 นะคะเพื่อนๆ ป้าก็จะมาใส่อีกแล้วค่ะ สำหรับใส่ต้นที่รอบโคนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาใส่ต้นที่สองค่ะเพื่อนๆ มาใส่ไปนำกันบรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้เข้าสวนตอนเช้าจ้า ถึงจะเป็นหลุมลักษณะแบบนี้เราก็ต้องใส่สองคือกันนะคะเพื่อนๆใส่ข้างละสองก็เป็นสี่คือเก่านะคะเพื่อนๆ ถ้าจะถามว่าใส่หลายกว่านี้ได้บ่ ก็ใส่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆใส่ได้ แต่ป้าคิดว่ามันจะเปลือง จะเอาแค่ ค่อยใส่ไปนะคะใส่ไปเทียละหน่อย แต่ว่าใส่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นต้นที่สามแล้วต้นที่สามนี่คือการขุดหลุมนะคะเพื่อนๆขุดหลุมสามหลุม เวลาเขาใส่เที่ยวนา เขาก็ขุดระหว่าง กลางนะคะ ระหว่างกลางของหลุม เขาจะได้สามหลุมคือเก่านะคะเพื่อนๆอันนี้ใส่ หลุมละกำนะคะเพื่อนๆก็เกินไปแน่ พอให้มันตกประมาณ4 กำนะคะเพื่อนๆจะได้ซ้ำกันกับหมู่ ป้าคิดว่าเขาก็บ่ต้องใส่หลายนะคะแต่ใส่ดูๆเอานะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะเดือนครึ่งหรือเดือนกับ10 มื้อสินะคะเพื่อนๆปุ๋ยมันจะเริ่มจืดแล้ว ตามที่ป้าเห็น ในการเฮ็ดนานะคะเพื่อนๆอายุประมาณเดือน ครึ่งนี่ปุ๋ยจะเริ่มจืดแล้ว เราก็ต้องใส่ปุ๋ยรอบใหม่แล้วนะคะ นี่คือการใส่ปุ๋ยถือว่าการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะจะใส่ประมาณนี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ แต่ถ้าผู้ใดมี ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกปุ๋ยฝุ่นคอกปุ๋ยฝุ่นขี้ไก่ ฝุ่นคอกฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานะคะเพื่อนๆเฮาก็ใส่ถึงปุ๋ยได้เลยเลยค่ะ จะบ่ได้ขุดหลายเทื่อจะบ่ได้ขุดหลุมหลายเทื่อ ถ้าเฮามาใส่ ปุ่นไฟฝุ่นใส่ปุ๋ยอีกรอบใหม่เฮาจะได้ขุดใหม่นะคะเพื่อนๆอันนี้เฮาขุดเฮาก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ดีคือกัน ค่ะบรรยากาศตอนเช้านะคะเพื่อนๆบรรยากาศตอนเช้าแดดอ่อนๆเข้ามาในสวนยอดพุทรานี่จะ ชันขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะมันยังพอได้ถึงแดดนะคะเพื่อนๆต้นยอดพุทราก็จะ ที่ขึ้นเลย ชันขาวเลยค่ะเพื่อนๆเป็นยอดที่ขาวที่ป้าว่าเป็นยอดที่สมบูรณ์บ่มีแมลงศัตรูรบกวนนะคะเพื่อนๆบ่ได้เป็นโรคนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะถ้าป้าเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่น เกี่ยวกับต้นพุทราป้าก็จะมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่งพร้อมกับการเจริญเติบโตทุกระยะเนาะค่ะ เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เข้ามาเพราะได้เห็นป้าหูจักว่าเพื่อนๆจะต้องการหูแบบใดแน่ป้าจะได้เล่าสู่เพื่อนๆฟังถึกเนาะค่ะว่าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องใด ค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ